ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าแจ้งเตือนผ่านมือถือนะครับ แล้วก็ตั้งค่าการตรวจจับมนุษย์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการตั้งค่าแจ้งเตือนผ่านมือถือก่อนนะครับ คลิกที่รูป Account เราเลยนะฮะ ทั่วไปครับ Push Notification Setting เปิดใช้งานตามวิดีโอเลยนะครับ จากนั้นเข้าไปดูภาพสดที่ตัวกล้องนะครับ Device Config ครับ Allow Alarm Notification ตรงนี้เปิดให้หมดเหมือนในวิดีโอเลยนะฮะ ไปที่ General Detection ครับ ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนนี้คือปิดไปเลยนะครับ การตรวจจับร่างกายมนุษย์ เราสามารถเปิดปิดฟังก์ชันนี้นะครับ โดยการเลือกที่เมนูแรกนะฮะ พื้นที่ที่ตรวจสอบนะครับสำหรับในส่วนนี้เราสามารถที่จะสร้างพื้นที่นะครับ ในกรณีที่มีใครเดินเข้ามาในพื้นที่นี้นะครับ แล้วเราต้องการให้เขาแจ้งเตือนนะครับ เราสามารถที่จะมากำหนดพื้นที่ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ เวลาการตรวจจับนะครับ เราสามารถกำหนดได้นะครับ โดยที่จะใช้ทั้งวันก็ได้นะครับ หรือว่าจะกำหนดเองเป็นช่วงเวลาก็ได้ที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของเสียงสัญญาณเตือนนะครับ เราสามารถจะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราเปิดไว้นะครับ เวลาที่มีคนเดินเข้ามาในพื้นที่ที่เรากำหนดเนี่ย ก็จะมีเสียง สปีกเกอร์นะครับ จากลำโพงของตัวกล้องขับไล่นะครับ ผู้บุกรุกในพื้นที่ที่เรากำหนดไว้นะครับ ลองไปทดสอบกันดูครับ
คุณอยู่ในพื้นที่แจ้งเตือน กรุณาออกไป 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 คุณอยู่ในพื้นที่แจ้งเตือน กรุณาออกไป
จะเห็นได้ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ จะมีการส่งเป็นข้อความนะครับ รวมถึงจะมีทั้งรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ แจ้งเตือนในมือถือเรานะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ ส่งไปให้กับ คนที่เรารู้จักนะครับ ผ่านไลน์หรือว่าผ่านทางอีเมลได้ด้วยเช่นกัน นี่ก็จะเป็นภาพ ดูย้อนหลังนะครับ เหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ที่เกิดขึ้นนะฮะ ในกรณีที่เราต้องการที่จะปิดการแจ้งเตือนนะครับ สามารถที่จะทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยฮะ สัญญาณแจ้งเตือนครับ อนุญาตแจ้งเตือนครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะปิดการแจ้งเตือนได้แล้วครับ